จะร้องไห้แล้วเนี่ย <laughs> บ้านหลังเนี้ยตุมซื้อมาแบบย้ายของเฟอร์นิเจอร์เข้าไปได้เลยครับ
อืม แล้ว
ตุมเดินเข้าไปในบ้านเสร็จปุ๊บ ตุมสั่งรื้อใหม่หมดเลยตั้งแต่กระเบื้องยันกำแพงสั่งทุบ สั่งทำใหม่เท่ากับว่าตูมเหมือนซื้อที่เปล่าแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหลังทั้งที่มันเสร็จแล้ว
อ่า
บ้านหลังนี้ควรจะเข้าอยู่ได้ตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วครับ
แล้วพี่ริวก็มีคำถามต่อว่าในขณะที่ทำรื้ออีกไหม
รื้อครับเพิ่งสั่งรื้อไปเมื่อเดือนที่แล้วครับ
<laughs>
เพราะว่า ปรากฏห้องนอนมันเสร็จแล้วตุ้มเดินเข้าไปมันเล็กอะอยู่ๆมันก็รู้สึกเล็กขึ้นมา
อ่า
ก็เลยสั่งทุบรวมไปเลยทั้งชั้นให้เป็นห้องนอนใหญ่
อ่า
ซึ่งตุ้มมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะจบสักทีตุ้มอยากเข้าไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็แค่นั้นแหละอืม สิ่งที่เขาดูแลในสถานที่นั้นน่ะเขาบอกให้รู้เพื่อเตือนคุณ ให้จบไง
จบ
อืม
หยุดที่ตัวเองได้แล้วจบได้แล้วไม่นั้นก็ยาวจะไม่ได้อยู่สักที
ได้แล้ว
อืม
ครับ
เออ
ถ้าบ้านเสร็จเมื่อไหร่เชิญคุณริวไปด้วยนะครับ
งง <laughs>
อาจจะได้แก้อีกก็ได้
ไม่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 
และสุดท้ายแล้วคำว่าปากเรียกผีนี่คือไงคือคือตูมเป็นคนพูดไปโดยไม่คิดเลยทำให้ผีมาอยู่กับเราอย่างเงี้ยครับตูมเพราะตูมไม่ได้แบบว่าผีมาเร็วมาเร็วคือเราไม่ได้เรียกแบบนี้นะคือปากเราไม่ได้แบบผีจ๋ามาเร็วมาเร็วไม่ใช่
ปากเรียกผีแปลได้สองความหมายความหมายแรกคือการพูดอะไรไม่คิดถึงแม้สิ่งนั้นเราจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามเราก็ไม่ควรไปแสดงความ ลบหลู่
ครับ
สมมุติว่าคนไม่ชอบคุณ
ครับ
ถึงริวจะไม่รู้จักคุณในขณะที่ฟังคนอื่นริวก็ไม่ควรกระทบกระทั่งคุณเพราะเพราะริวไม่รู้จัก
อ่ะถูก อ่ะถูก
อันนี้คือหลักการเดียวกัน
ถูกครับ
อันที่สองปากเรียกผีอันสุดท้ายก็คือให้ระวัดระวังคำพูดเราเองมันจะย้อนกลับมาแทงเราเอง แค่นั้นเองอืมสองเรื่องครับ
สุดท้ายอยากจะบอกอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมครับที่มาเตือนเรา
ก็อยากจะขอ ขอขมานะครับ แล้วก็ขอโอกาสนะครับสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ที่ตุมอาจจะเคยแบบว่า เขาเรียกว่าล่วงเกินไปทั้งแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีคือตุมเป็นเด็กแบบนี้แหละยังไงก็ ตอนนี้ตุมพยายามปรับตัวหลายๆอย่างมากๆครับทำให้แบบทุกอย่างมันดีขึ้นยังไงก็ขอให้ได้เข้าอยู่บ้านไวๆนะครับแล้วก็จะจัดชุดใหญ่ให้ครับสาธุ
เข้ามาที่ Facebook ของเลขอวดกรรมเพื่อที่จะออกความคิดเห็นและให้กำลังใจผู้สร้างกรรมทุกท่านได้เลยนะครับ เชิญคุณริวต่อเลยกับเรื่องที่สาม
หนึ่งในสามสิบเอ็ดวันที่เกิดครับมีอยู่หนึ่งวันที่เกิดครับมีหนึ่งคนไม่ได้กลับบ้านครับ
มีหนึ่งคนที่ไม่ได้กลับบ้านครับ คุณมะตูมคิดว่าเขาคือใคร
ไอ้คำว่าไม่ได้กลับบ้านนี้มันตีได้หลายความหมายมาก
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
อาจจะแบบเที่ยวหนักหรือว่ามาแบบบ้านอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าอย่างอื่นไหม
เอาเป็นตูมเลือกหมายเลข สิบเอ็ดก็ได้ครับ
สิบเอ็ดครับ เพราะอะไรครับ
เพราะว่าน้องเขาดูเด็กอะครับน่าจะโดนชักจูงไปได้ง่ายคนไม่ได้
ชักจูงไปง่าย
อ้าวคนไม่ได้กลับบ้านอาจจะเป็นคนที่แบบเพราะว่าบ้านไม่ได้หนักแน่นพอครับที่ทำให้เราอยู่เราเลยต้องโดนจูงไปที่อื่น
ครับ
คุณเรียวคิดว่าใครครับ
เลขวันที่เกิดมีหนึ่งคนไม่ได้กลับบ้านคือวันที่ วันที่เจ็ดครับ
เจ้าของวันเกิดวันที่เจ็ดเธอก็คือคุณพรทิพย์ปิ่นกระจายหรือคุณทิพย์เธอคือคนที่คุณริวตั้งโจทย์ว่ามีหนึ่งคนไม่ได้กลับบ้านหรือเธอกำลังรอคอยใครอยู่เพื่อที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแต่คนนั้นกลับต้องจากเธอไปเสียก่อนและคนที่ไม่ได้กลับบ้านจะเป็นใครกันไปรับชมพร้อมๆกันครับ
จากตัวเลขของคุณทิพย์คือเกิดวันที่เจ็ด เติบโตมาอาจจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวหรือว่าอาจจะต้องรับภาระแทนทุกคนในครอบครัว นะครับผมเกิดเดือนกรกฎาคมเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่เลขหนึ่งคือความคิดเลขสี่คือการตายคือคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับความตายหรือคิดถึงคนตายนะครับผมเลขเจ็ดของคุณไปอยู่ในเลขที่อยู่สามหนึ่งเจ็ดนะครับสามหมายถึงคนรักในครอบครัวเลขหนึ่งที่อยู่กับเลขสี่นะครับแปลว่ามีหนึ่งคนที่ตายจากไป เลขเจ็ดคือกลายเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นหรืออยู่ใกล้ตัวคุณก็เลยเขียนว่ามีคนในครอบครัวตายจากนะครับต่อมาครับเลขสามตัวนี้นะครับไปอยู่ในทุกเลขเลยนะครับ เลขทะเบียนรถ สาม สาม สอง สาม สามหน้าสามหลังหมายถึงโลงศพครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าต้องมีคนเสียชีวิต เลขสองคือเรื่องที่เขายังค้างคาใจหรือฝังใจอยู่นะครับผม เลขสองตัวนี้มาอยู่ในเลขทะเบียนรถ เก้าเจ็ดศูนย์สอง เก้า หมายถึงเรื่องอารมณ์ เรื่องไม่เป็นเรื่องหรือเปล่านะครับ ก็เลยอยากรู้ว่ามีทะเลาะอะไรกันไหม มีเอาแต่ใจไหม มี มีเข้าใจอะไรกันผิดไหม มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่านะครับ เพราะเลขเจ็ดเนี่ยคนตายก็ยังอยู่กับความรู้สึกนี้นะครับ ก็เลยบอกว่ามีเรื่องทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจอะไรกันไหมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีแปลว่าคนนี้ยังไม่ไปไหน เพราะว่าเขายังห่วงว่าอนาคตครอบครัวจะอยู่ยังไง ก็เลยใช้คำว่ามีหนึ่งคนไม่ได้กลับบ้าน
สิ่งที่อยู่ในตัวเลขตรงกับชีวิตจริงคุณไหมครับ
จริงค่ะ น้องชายเสียชีวิตไป
แปลว่ามีคนในครอบครัวเสียชีวิตจริง
อื
ใช่
ม
ๆ ครับ
นน้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อตูน
คุณตูน
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
มีคนที่บ้านโทรไปบอกว่าน้องชายเสียชีวิต
อืม
เราก็ไม่เชื่อว่าน้องเราตาย เพราะว่าเราเพิ่งคุยกันไปเมื่อวันก่อน
อืม ครับ
อืม
เขาทำงานกะกลางคืน แล้วเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา บิ๊กไบค์ขี่มา ขี่มาก็เขาเป็นคนค่อนข้างขับรถไวอยู่แล้ว
อือหือ
แล้วก็รถมันก็ค่อยๆชะลอชะลอชะลอ เข้าไปหากับกันชนเหล็ก แล้วก็ขาเขาก็พาด คอเขาก็พาด พาดครึ่งตัว ขูดไปกับกันชน ทางมันโค้งมันกั้นเหล็กใช่ไหมคะ
เออ
ทางโค้งมันจะมีกั้นเหล็กอยู่ขอบนอก
กั้นเหล็ก ใช่ค่ะแล้วเขาก็ไปทิ่มกับเหล็กนั่นเลย
โอ้แสดงว่าเขาเหมือนแหกโค้งมาอย่างนี้เหรอ
ไม่มีมันเขาค่อยๆเข้าไปกับที่กั้นเหล็กนะ ถ้าดูจากดูจากวิดีโอนี่ดูดู
โอ้
คือเหล็กมันโค้งใช่ไหมอ๋อแล้วเราก็คู่ตัวไปกับเหล็ก
จะแทบจะทุกคนใช่ ใช่ใช่เขาค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอียงเอียงเข้าไปแล้วเขาก็ตัวเขาก็ไปค่อมอยู่กับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ค่อมอยู่กับราวเหล็ก
โอ้
แล้วมันก็ค่อยคูดคูดคูดเข้าไปคูดเข้าไปแบบทั้งตัวเลย
ขี่มาเร็วไหมครับตอนนั้น
เขาเร็วค่อนข้างที่จะเร็วเขาเป็นคนขับรถไว
เขาว่าประมาณเท่าไหร่
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ไม่แน่แต่แต่แต่ไว
ไวดูจากกล้อง
อือหือมีภาพกล้องวงจรเห็นทั้งเหตุการณ์เหรอฮะ
จากกล้อง มีค่ะ
โอ
มีอยู่นี่
้
มีดูดูหมดแล้วมีทั้งภาพตายทั้งอะไรเราก็ดูหมด
สภาพศพน้องชายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มันเหมือนไม่ใช่ตัวตนเขาเลยนะคือแบบมันเละมากเลยอะแบบตรงนี้ก็บุบตรงนี้ก็แบบเขียวแบบมีแผลไปหมดขาก็เกือบจะขาดคือเขาเย็บ เย็บมาแบบ
แผลมันน่าจะอยู่ที่แค่ข้างเดียวใช่ไหมฮะที่ที่ไปติดตรงนั้น
ข้างเดียว อันนี้คือแบบกระจุดกระจายไปหมดเลยแบบมีตามที่ใบชันสูตรเขาแบบบอดหมดเลยแบบสมองก็แตกกะโหลกก็แตก
โอ้
กายสมองกลีบในก็ฉีกขาดอะไรแบบนี้แบบเอาหัวลงหม่งเต็มที่เลย
โห แสดงว่าแรงมากนะฮะ
ที่มารายการวันนี้อยากให้ช่วยเรื่องอะไรครับ
อยากถามว่าน้องชายตอนนี้ คือเขาหมดบุญหรือเปล่าแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณทิพย์ต่อจากนี้รับชมต่อช่วงหน้าครับ